ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าตัวเองเป็นคนมีชื่อเสียง ฝันเห็นตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนมาขอ สัมภาษณ์ มีคนมาขอถ่ายรูป มีคนมาขอสัมภาษณ์ แปลว่าอะไร การที่ท่านฝันเห็นตัวเองเนี่ย เป็นบุคคลเด่นดังในวงสังคม หรือมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย เป็นฝันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ ให้ระวัง มีคนคิดเอารัดเอาเปรียบ ให้ระวังนักพูดปด มีคนต้องการจะแย่งมรดก มีคนต้องการจะ เอาเปรียบทางด้านการเงินท่าน มีคนอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของท่าน มีคนคิดไม่ดีอยากจะได้เงินได้ทองของท่าน การที่ท่านฝัน ว่าตัวเองกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ มีคนมาขอถ่ายรูปเนี่ย ในชีวิตจริงเนี่ย มันจะตรงข้ามกับความฝัน ในความฝันเนี่ย เป็นดารามีชื่อเสียง เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง เป็นนายแพทย์ที่มีชื่อเสียง เป็นคนเด่นคนดังในวงสังคม เป็นคนที่มีคนสนใจ มีคนชื่นชม มีคนยกย่อง ในความฝันมีคนยกย่อง มีคนชื่นชม มีคนสนใจเยอะ มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ ใครๆก็สนใจ ในชีวิตจริงเนี่ย มีคนจ้อง กลั่นแกล้ง ให้ระวังมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีคนต้องการจะโกงมรดกของท่าน ให้ระวังจะเดือดร้อน เพราะคนอายุน้อยกว่ามาจากทางทิศตะวันตก ให้ระวังจะเดือดร้อน เพราะ คนอายุน้อยกว่ามาจากทางทิศตะวันตก บุคคลผู้นี้อาจจะเป็นชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน จะเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่า ซึ่งเป็นไปได้สูง ให้ระวังการถูกนินทาว่าร้าย ท่านจะ มีความทุกข์ มีความสงสัย มีความสิ้นหวัง มีความเจ็บป่วย ได้รับข่าวร้าย มีความเสียใจจากการตายของบุคคลอันเป็นที่รัก เป็นช่วงที่โชคร้ายดวงไม่ดี ให้ระวังการใส่ร้ายป้ายสีไม่ซื่อสัตย์ ความโหดร้ายทางจิตใจ ถูกคนโจมตีด้วยวาจา ถูกคนพูด กันแนะกันแหน พูดแซะ พูดเหน็บแนม ทำให้เกิดความกังวลนอนไม่หลับ อยากทำร้ายตัวเอง ถูกคนทำร้ายชื่อเสียง รู้สึกสิ้นหวัง มีคนทรยศ มีความวิตกกังวล ท่านจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ สามารถทำงานพร้อมกัน จะได้เงินจากสองทาง ท่านจะทำงานพร้อมอย่าง ท่านจะสามารถจัดการกับงานหลายๆอย่างพร้อมกันได้อย่าง กลมกลืน สามารถหารายได้ได้สองทาง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะ ใช้เงินเก่ง ใช้เงินเกินตัวเกินตัว มีดวงเกี่ยวกับ การจ้างงานใหม่ การหางานใหม่ การลาออกจากงานที่เดิม มีดวงลาออกจากงานเดิมแล้วก็หางานใหม่ เป็นช่วงเวลาที่มืดมน แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ถ้าตกงานอยู่ จะสามารถหางานทำได้ จะมีจุดเริ่มต้นที่ดี ธุรกิจตัวใหม่การเดินทาง ความฝัน จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับมรดก มีแรงบันดาลใจที่สร้างสรรค์ในการทำงาน เกิดปัญหาบางอย่างที่ทำให้เป็นทุกข์อย่างมาก มีบุคคลจิตใจดี เอื้อเฟื้อ สนใจ จะช่วยเหลือท่าน บุคคลผู้นี้ มีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์ ท่านอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนต่างชาติ เป็นบุคคลที่เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ แพทย์ นักเคมี มีคนต้องการจะครอบงำ ท่านเป็นคนที่มองภาพใหญ่มีวิสัยทัศน์ที่ดีเยี่ยม จะมีโชคดีทางด้านการงานเข้ามา ท่านจะได้เจอผู้หญิงที่ร่ำรวย ผู้หญิงที่ฉลาด มีสติปัญญา มีความคิดสร้างสรรค์ ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจ หน้าที่การงานมั่นคง ท่านจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านหน้าที่การงาน และ งานตรงนี้จะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีโดยที่ ธุรกิจของท่านเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ผู้หญิงที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเอาใจใส่ จะเข้ามาช่วยเหลือท่านทางด้านธุรกิจ คุณต้องทำให้เธอเห็นว่าคุณสามารถบริหารจัดการธุรกิจต่างๆไปได้ด้วยดี เธออาจจะทำงานหนักแต่ขอให้คุณแน่ใจว่าเธอเป็นคนที่ฉลาดและมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ้าคุณแสดงให้เธอเห็นว่า คุณมีความสามารถทางด้านธุรกิจ คุณจะได้รับการสนับสนุน ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีมังกร ราศีกุม ราศีสิงห์ ราศีกัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะ จะต้องใช้ความเข้มแข็งกล้าหาญความอดทนความมุ่งมั่น ในการฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น คุณต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความอดทนมีความมั่นใจ และสนุกสนานในการทำงานความปรารถนาต่างๆจะสมหวังคุณจะมีชีวิตชีวา คุณต้องเชื่อมั่นในความรักของคุณว่าความรักของคุณเนี่ย จะนำการเปลี่ยนแปลงที่ดีทางด้านความรักมาให้ เลขนำโชค128 128 128 12 12 82 82 12 82 12 128 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ